โดยข่าวแรกของช่วงสุดท้ายนะครับเราจะไปดูในอีกหนึ่งภารกิจของผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับโดยได้มีการเปิดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศที่วัดพุทธาธิวาสอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับโดยนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลโดยมีนายอมรชุมช่วยนายอำเภอเบตงหัวหน้าส่วนราชการเยาวชนและผู้ปกครองเข้าร่วมนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวว่าจังหวัดยะลาได้จัดทำโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยระยะเวลาบรรพชาระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายนถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบเจ็ด วันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมถึงได้เปิดโอกาสให้กับเด็กและเยาวชนไทยทั่วประเทศได้แสดงความจงรักภักดีความกตัญญูกตเวทีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและได้รับความรู้ในเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาครับ